ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nine Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Star มหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายอสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
ตอนที่ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด รอยยิ้มของสิบสาม การประลองยุทธยอดอัจฉริยะก่อให้เกิดกระแสความสนใจของผู้คนจำนวนมหาศาลในแต่ละอาณาจักรจักรวาล แล้วตอนนี้การต่อสู้ระดับสุดยอดอัจฉริยะใน หนึ่งพันแปด อาณาจักรจักรวาลนั้น ย่อมสร้างความสนใจ ความคาดหวังอย่างร้อนรนใจของผู้คนจำนวนมากในทุกอาณาจักรจักรวาล แต่มันช่วยไม่ได้ ตรงที่ในรอบทดสอบคัดออกนั้น ไม่มีการถ่ายทอดสดสู่สาธารณะ มีแต่การแจ้งลำดับรายชื่อที่เปลี่ยนแปลงเท่านั้น หลงจุนนี้ร้ายกาจจริงๆ ดูนั่น ทางเว็บทางการของบริษัทจักรวาลจำลอง เผยแพร่คลิปประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับคนเถื่อนหลงจุนออกมา บนถนนสายหนึ่งของแผ่นดินการวูในจักรวาลจำลอง คู่รักคู่หนึ่งกำลังชี้ไปบนจอภาพริมถนน ฝ่ายหญิงสาวกล่าวอย่างดีอกดีใจ เด็กหนุ่มด้านข้างหัวเราะ ผังรายชื่อนั้นยังเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด ถ้าเป็นคนที่อยู่ใน หนึ่งพัน ลำดับต้น บริษัทจักรวาลจำลองก็จะทำคลิป เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้กับพวกเขา เพียงแต่ในจักรวาลจำลองเราก็มีแต่หลงจุนคนเดียวที่ได้รับสิทธิ์นี้ ก่อนนี้ยังมีหลัวเฟิงด้วยอีกคนไม่ใช่หรือ ไม่ได้ดูตารางลำดับรายชื่อหรือ เขาไปอยู่ที่หลังท้ายแล้ว เด็กหนุ่มส่ายหน้า ก็เห็นคนใหญ่คนโตต่างก็บอกว่า เจ้าบ้าหลัวเฟิงเก่งมากไม่ใช่หรือ ทำไมอันดับถึงได้ต่ำขนาดนี้ เด็กสาวถามด้วยความสนใจ ไม่รู้สิ เด็กหนุ่มส่ายหน้าถอนใจ ว่าไปแล้วก็น่าผิดหวัง ก่อนหน้านี้ฉันก็อุตส่าห์นับถือ คิดมาตลอดว่าเก่งกว่าเจ้าคนเถื่อนหลงจุนซะอีก แต่ตอนนี้ ร้อยล้านระบบสุริยะ ทั่วทั้งอาณาจักรจักรวาลการวู เวลาที่ผู้คนถกกันเรื่องระดับรายชื่อของผู้เข้าร่วมการประลองยุทธ ต่างก็พูดถึงหลัวเฟิงด้วยความผิดหวังอย่างมาก เพราะก่อนหน้านี้เป็นที่ยอมรับกันไปทั่วทั้งอาณาจักรจักรวาลการวูที่กินพื้นที่นับหมื่นเขตดารา อย่างอัจฉริยะของพวกเขานั้น หลงจุนมาที่หนึ่ง หลัวเฟิงมาที่สอง การประลองยุทธครั้งนี้ต้องคอยจับตาสองคนนี้เป็นหลัก แต่เวลานี้หลงจุนโดดเด่นมาก หลัวเฟิงกลับอยู่ในอันดับหลังท้าย ถ้าบอกว่าเขตดาราอื่นๆในอาณาจักรจักรวาลการบูยังรู้สึกละมุมละม่อมกับหลัวเฟิงแล้วล่ะก็ เขตดาราเขามังกรดำต้องเรียกว่าบ้าไปเลย เจ้าบ้าเอ๋ย นี่บ้าจริงตามฉายาไปแล้วหรือ ทำไมถึงได้แย่ขนาดนี้ ไม่ควรจะแย่ขนาดนี้นี่นา ช่างน่าผิดหวังจริงๆ เจ้าบ้า เจ้าบ้าที่ฉันหลงไหล เจ้าบ้าที่ฉันเทิดทูนมันหายไปไหนแล้ว ทำไมถึงไปอยู่หลังท้ายได้ ไม่ได้เรียกร้องให้ต้องอยู่แถวหน้าสุด แต่อย่างน้อยควรจะต้องได้สักหนึ่งหมื่นคนแรกสิ เจ้าบ้า เจ้าบ้าเอ๋ย เธอช่างทำให้ฉันผิดหวังเหลือเกิน ในจักรวรรดิเขามังกรดำ ผู้คนที่เคยภาคภูมิใจในตัวหลัวเฟิงพากันอารมณ์เสียอย่างยิ่ง บางคนถึงกับก่นด่าออกมา โทษว่าหลัวเฟิงไม่เอาจริงเอาจัง ลำดับเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา สุดท้ายถึงจะของจริง ไม่แน่หลัวเฟิงค่อยไปเอาจริงตอนหลัง ตอนที่อยู่ในเขตพิภพที่หนึ่ง เขาเองก็เพิ่งจะเอาจริงตอนท้าย เราต้องเชื่อมั่นในตัวเขาเจ้าบ้าหน่อยสิ พวกเราขอสนับสนุนเจ้าบ้าตลอด ฝ่ายหนึ่งคือความโกรธความโมโห อย่างสุดขีดที่เกิดจากความรักชอบ อีกฝ่ายหนึ่งที่ยังคงยืนหยัดสนับสนุน เชื่อมั่นในตัวหลัวเฟิง ทั้งหมดนี้แทนความหมายว่าหลัวเฟิงที่อยู่ในการประลองระดับสุดยอดของอาณาจักรจักรวาลทั้งหนึ่งพันแปดแห่งนี้ได้ผูกพันถึงหัวใจของผู้คนในจักรวรรดิเขามังกรดำจำนวนมากมายอย่างแท้จริง ลานกว้างกึ่งกลางอาคาร หนึ่งพันแปด หลัง จักรวาลจำลอง อมตะชนผู้ยิ่งใหญ่ทั้ง หนึ่งพันแปด คนต่างนั่งอยู่ด้วยกัน คอยดูจอภาพที่ลอยอยู่โดยรอบ พากันพูดคุยโพซาปาใสไปด้วย มีอัจฉริยะจำนวนไม่น้อยเลย ที่เก็บงำฝีมือที่แท้จริง ในรอบคัดเลือกภายในอาณาจักรจักรวาล ตื่นตะลึง อมตะชนกลุ่มใหญ่พากันวิพากษ์วิจารณ์อัจฉริยะที่แสดงออกอย่างน่าแตกตื่น เพราะรอบการทดสอบนี้ ผู้ที่อยู่ในหนึ่งร้อยอันดับแรกจะได้สิทธิ์เข้ารอบโดยตรง จึงทำให้ผู้ที่มีความสามารถต่างระเบิดศักยภาพที่แท้จริงที่ซ่อนเร้นไว้ออกมา แต่ละคนต่างปล่อยของเต็มที่ เล่นเอาเหล่าอมตะชนพากันตื่นตะลึงถึงกับสูดปาก เจ้าหนุ่มมนุษย์วานรคนนี้คล่องแคล่วเสียจริง การต่อสู้ที่ถูกกุมลุมแบบนี้เหมาะกับเขามาก เออ มนุษย์ยักษ์ในชุดเกราะส่งเสียงกึกก้อง มิติทดสอบนี้มันก็แค่การทดสอบ ยังไม่ใช่การต่อสู้ตัวต่อตัว และที่จัดไว้ในนี้ก็มีทั้งสิ่งมีชีวิตโลหะ หุ่นเชิดจักรกล พวกเหล่านี้ไม่กลัวการจู่โจมทางวิญญาณ พวกที่ถนัดจู่โจมทางวิญญาณนับว่าเสียเปรียบมาก หนึ่งต่อหนึ่งมนุษย์สู้กันเอง แตกต่างจากในหอทดสอบผู้ที่ผ่านการคัดเลือกไม่เหมือนกัน สิบสาม ที่เธอพูดก็มีเหตุผล ชายหนุ่มผมสีเงินในชุดคลุมยาวสีเงินเอ่ยปาก แต่ว่าอัจฉริยะยอดฝีมือที่แท้จริงยังไงก็ยังแสดงออกได้ พวกเขาในอนาคตย่อมเป็นนักรบของเผ่าพันธุ์อื่นๆในจักรวาลเป็นหลัก อืม มนุษย์ยักษ์ในชุดเกราะพยักหน้ายอมรับ หันไปมองลำดับรายชื่อที่จอด้านข้าง เป็นรายชื่อของอัจฉริยะ หนึ่งพัน คน ในอาณาจักรจักรวาลการวู หลงจุนลำดับที่สิบหก ไม่เลว เจ้าหลัวเฟิงนี่ มนุษย์ยักษ์ในชุดเกราะค่อนข้างหงุดหงิด มันเอาหอทดสอบไปใช้เป็นที่ฝึกวิชาไปแล้ว เล่นเอาจนเต็มสิบวันทุกชั้น เจ้าเด็กคนนี้มันไม่สนใจเสียงด่าข้างนอกเอาซะเลย ด้วยความสนใจในตัวหลัวเฟิง จึงรู้ได้ไม่ยากว่าหลัวเฟิงพยายามใช้เวลาให้ครบมากที่สุด เอ๊ะ ตกรอบ มนุษย์ยักษ์ในชุดเกราะพบว่ามีรายชื่ออัจฉริยะสองคน ที่กลายเป็นสีแดงตามด้วยภาษาสากลจักรวาลตกรอบ ตายไปอีกสองคน ในเวลานี้มีรายชื่ออัจฉริยะหลายแสนคนที่ตกรอบปรากฏออกมาแล้ว ฟุบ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  ก่อนหลังแค่ไม่กี่วินาที ภาพคนสิบกว่าภาพถูกส่งขึ้นบนจอภาพที่ลานกว้างกึ่งกาพร้อมกัน กงล้อวายุเธอเองก็ตกรอบแล้ว ปาร์ตนายตกรอบเร็วกว่าฉันอีก กงล้อวายุเด็กหนุ่มผมสีเขียวหยอกกลับ ฉันก็ไม่เคยคิดว่าฉันจะเข้าไปใน เจ็ดพันสามร้อย คนแรกได้ เด็กหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาในชุดออกศึกสีเงิน ผมอยากโศกเล็กน้อยเอ่ยปาก พอเข้ามาในมิติทดสอบ ฉันก็ทุ่มเทฟันฝ่าทีละชั้นด้วยความเร็วสูงสุด คิดยกระดับรายชื่อให้สูงที่สุดโดยเร็ว ตอนแรกลำดับรายชื่อขึ้นไปเร็วมาก สูงสุดเข้าไปอยู่ในแสนคนแรก แต่หอทดสอบหลังที่สามมันยากจริงๆ ความเร็วในการฝ่าฟันของฉันช้าลงไปมาก ลำดับก็ร่วงลงไปเรื่อยๆ ครู่เดียวก็ตกรอบไปนอนลำดับที่สามแสน สุดท้ายตาย ฉันตายในชั้นที่ห้าของหอหลังที่สาม ถูกไอ้เจ้าหุ่นเชิดจักรกลนั่งทับจนตาย เศร้าแท้ ถูกนั่งทับตาย กงล้อวายุหัวล้อกาก นายผ่าไปถึงไหน เด็กหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาถามกลับ ชั้นที่เจ็ดของหอที่สาม กงล้อวายุสบถไม่ได้ รังแม่เผ่าแมลงแข็งแกร่งเกินไป นักรบเผ่าแมลงที่ฟักตัวออกมา เร็วกว่าหอทดสอบสองหลังก่อนมากนัก แถมศักยภาพก็เหนือกว่า ความเร็วในการสังหารของฉัน สู้การเกิดของพวกมันไม่ได้ เห็นนักรบเผ่าแมลงมากขึ้นทุกที สุดท้ายก็ถูกฝังทั้งเป็น ฮ่าฮ่าฮ่า เด็กหนุ่มหน้าตาดีหัวเราะ อ๋อ จริงสิ ฉันเพิ่งตรวจดูลำดับรายชื่อมา เจ้าบ้าของอาณาจักรจักรวาลเรา เจ้าบ้าคนนี้สนิทกับนาย ลำดับของเขาทำไมถึงต่ำนัก ต่ำเหรอ กงล้อวายุมองไปรอบๆ นายไม่เห็นหรือ เวลานี้มีอัจฉริยะหลายแสนคนตกรอบออกมาแล้ว ขอแค่เจ้าบ้ายังอยู่ในมิติการทดสอบ ลำดับของเขาก็จะขยับขึ้นเรื่อยๆ นายลองดูต่อไปเถอะ ฉันรู้จักหมอนี่ดีที่สุด คราวก่อน รอบการประลองคัดออกในเขตพิภพหมายเลขหนึ่ง ของอาณาจักรจักรวาลการวู ในสิบวันแรก เจ้าหมอนั่นไม่ได้โผล่หัวขึ้นมาเลย หลังจากนั้นก็เริ่มการเข่นฆ่าอย่างบ้าคลั่ง ฉันคิดว่าครั้งนี้ก็คงเหมือนกัน เจ้าเล่ห์ขนาดนั้นเชียวหรือ เด็กหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาเบิกตากว้าง แบบนี้เขาเรียกว่าหนักแน่น ยืนหยัดบนพื้นฐาน กงล้อวายุหยอกเข้าให้ อย่างนาย เอาแต่หัวร้อนตะลุยไปเรื่อยๆ พอถึงขั้นที่ห้าของหอ หลังที่สามก็หงายเก๋งแล้ว หอทดสอบทั้งเจ็ดหลัง อัจฉริยะหนึ่งล้านแปดพันคน ทั้งหมดผ่าหอทดสอบหลังที่หนึ่งและหลังที่สอง แต่พอเริ่มชั้นที่หนึ่งของหอทดสอบหลังที่สาม ก็มีจำนวนมากที่ตกรอบ คนที่ตกรอบในหอหลังที่สาม มีสัดส่วนมากที่สุด เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้เข้ารับการทดสอบ ใช่แล้ว หลัวเฟิง แบบนั้นแหละ อยู่หลังท้ายเอาไว้ ปูลูลินองค์ชายเก้าอยู่ในวังของตัวเอง ในเกาะเขามังกรดำ นอนเอกเขนกอยู่บนเก้าอี้ ตามองจอภาพที่ลอยอยู่เบื้องหน้า บนจอภาพเป็นบล็อกในโลกโซเชียล ปูลูลินกำลังอ่านข้อความ เห็นของชาวเน็ตที่ทัวร์ลงใส่หลัวเฟิง สะใจ สะใจ ใบหน้าของปูลูลินเต็มไปด้วยรอยยิ้ม หลัวเฟิง ถึงฉันไม่อยากจะยุ่งกับนาย แต่ก็ไม่อยากให้นายเก่งเกินไป ลำดับรายชื่อแบบนี้แหละ เหมาะกับนายแล้ว ปูลูลินอาจจะเสวยสุขในฐานะองค์ชายต่อไปด้วยเรื่อยๆ ถึงอย่างไร ราชสำนักก็ยังมีจักรพรรดิผู้ก่อตั้ง อมตะชนผู้นั้นคอยหนุนหลังอยู่ เป็นไปไม่ได้ที่หลัวเฟิงจะมาหาเรื่องเขาได้ แต่นัวแลนสันไม่เหมือนกัน เวลานี้หลัวเฟิงจะขอให้ใครช่วยจัดการนัวแลนสัน มันเป็นเรื่องง่ายมาก ดังนั้นตอนที่หลัวเฟิงกำลังโดดเด่น อยู่ในการประลองยุทธยอดอัจฉริยะนั้น คนรู้รักษาตัวรอดอย่างเขา ก็ตกใจจนหนีออกจากสกุลตัวเองไปแต่แรก ไปยังดาวที่มีชีวิต แต่สภาวะแวดล้อมเลวร้าย หนึ่งในเขตดารา คาแอลมา อันไกลโพ้น ใช้ชีวิตอย่างหลบๆซ่อนๆ ดี เยี่ยม หลังจากฝึกฝนเสร็จ นัวแลนสันที่เหาะกลับไปยังบ้านพักที่ดูสมถะหลังหนึ่ง ดวงตาที่เย็นชาพอเห็นลำดับรายชื่อบนจอคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อในห้องรับแขกถึงกับหัวเราะออกมา บีบคั้นจนฉันต้องหนีหัวซุกหัวซุน นี่ก็ตาแก่บ้างแล้วที่ล้มลุกคลุกคลาน ลำดับลังท้ายหรือสมน้ำหน้า ท่ามกลางภาวะทัวร์ลง ก่นด่า กังขา และสนใจมากมายจากโลกภายนอก หลัวเฟิงยังคงคืบหน้าด้วยความมั่นคงปานขุนเขา ใช้เวลาเต็มสิบวันทุกชั้น ขยับไปทีละชั้นทีละชั้นอย่างช้าๆ หอทดสอบหลังที่สอง ทั้งเจ็ดชั้น ผ่านโดยละม่อม หอทดสอบหลังที่สาม ทั้งเจ็ดชั้น ผ่านเรียบร้อยเช่นกัน หอทดสอบหลังที่สี่ ทั้งหมดเจ็ดชั้น ถ้าหากว่าร่างแยกเผ่ามารสังหาร ยังไม่ถือกำเนิด หลัวเฟิงอาจจะฝ่าฟันไม่ได้ แต่เวลานี้ยังคงก้าวต่อไปทีละก้าว ผ่านทั้งเจ็ดชั้นอย่างมั่นคง ลานกว้างบริเวณกึ่งกลางในจักรวาลจำลอง สำหรับอมตะชนที่มีชีวิตนิรันดร์นั้น การอยู่ที่นี่หนึ่งปีเต็มเป็นเรื่องที่สบายสบาย และการชุมนุมอย่างนี้ก็ถือเป็นหน้าที่ที่ละทิ้งไม่ได้ อมตะชนทั้ง หนึ่งพันแปด คนกำลังหารือกัน สิบสาม ลำดับรายชื่อของหลัวเฟิง คนของอาณาจักรเธอขยับขึ้นอีกแล้ว ดูที่ถ่ายทอดสดนี้สิ เจ้าหนูนี่มันไม่รีบไม่ร้อนเอาเลย แต่ผ่านทุกชั้นได้อย่างไม่ค่อยกินแรงนัก ดูสิ ขึ้นมาอยู่ที่ห้าร้อยลำดับแรกแล้ว มนุษย์ยักษ์ในชุดเกราะนั่งอยู่ในเก้าอี้ตัวใหญ่ ตามองจอภาพเบื้องหน้า ลำดับรายชื่อบนจอดูประหลาดนัก อัจฉริยะของอาณาจักรจักรวาลการวูนั้น คนที่เป็นอันดับหนึ่งคือหลงจุน ส่วนลำดับสองของผู้ทดสอบรวมอยู่ที่สามสิบ แต่ว่าหลงจุนตายในการทดสอบ ถูกดีดออกจากมิติการทดสอบแล้ว หลงจุนผ่าเข้าไปในหอทดสอบหลังที่ห้าแล้ว ตอนที่หลงจุนตายนั้น หลัวเฟิงยังค่อยๆกระดึบอยู่ในชั้นที่หนึ่งของหอทดสอบหลังที่สี่ ทำเอามนุษย์ยักษ์ในชุดเกราะหัวเราะไม่ได้ร้องไห้ไม่ออก ในหูของเขายังจำเรื่องตลกที่ก่อนหน้านี้ เขาเคยพูดออกมาได้ ตอนนั้นเขาพูดว่า หลัวเฟิงเป็นพวกไม่ชอบแสดงออก ขยับตัวช้า แต่คอยดูเถอะ ตอนหลังเขาคงขยับขึ้นมาอยู่ระหว่างลำดับที่ สามพัน ถึง ห้าพัน ได้ ตอนนั้นมนุษย์ยักษ์ในชุดเกราะยังพูดกับอมตะชนคนอื่นๆแบบนี้ แต่มาตอนหลัง ลำดับรายชื่อของหลัวเฟิงก็ขยับขึ้นอย่างมั่นคง ตอนนี้อยู่ในห้าร้อยลำดับแรกแล้ว หอหลังที่ห้า หลัวเฟิงเข้าไปในหอทดสอบหลังที่ห้าแล้ว ชั้นที่หนึ่งสำเร็จ ลำดับรายชื่อ หน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ชั้นที่สามสำเร็จ ลำดับรายชื่อ สี่สิบสอง เวลายิ่งผ่านไปเรื่อยๆ คิ้วของมนุษย์ยักษ์ในชุดยิ่งขมวดขึ้น ดวงตาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยกลิ่นอายมรณะในหมวกเกราะของเขานั้น เอาแต่จ้องบนจอภาพ พูดเสียงเบาๆ เจ้าหลัวเฟิงคนนี้มันช่างซุกซ่อนฝีมือได้ลึกล้ำจริงๆ แต่ว่าการผิดคาดแบบนี้ฉันชอบนะ ดวงตาคู่นั้นแฝงแววแห่งความยินดี ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ถ้าผิดพลาดหรือติดขัดตรงไหน ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ